สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับกะผมจะเข้ามาแนะนำวิธีการนะครับเฮ็ดจังใดนะครับอ่าเฮ็ดจังใดมันปลูกแล้วมันบ่งามนะครับอ่าบางคนในคอมเมนต์เข้ามาถามผมว่ามันนี่นะครับสิแก้ไขจังใดนอปลูกไปแล้วสองเดือนสามเดือนนะครับ มันบ่งามบ่ยอมใหญ่เลยนะครับผม อ่ะเพิ่นก็เลย ว่าเพิ่นติดตามเพิ่นเข้ามาเบิ่งอยู่เรื่อยๆอยู่นะครับแต่ว่าเพิ่นก็อยากสอบถามว่าการแก้ไขเขามีวิธีแก้ไขบอหลังจากเสียบไปแล้วนะครับปลูกไปแล้วสองเดือนสามเดือนแล้วนะครับ อ่าหลังจากมันที่เสียบไปแล้วมันบ่งามเลยเพิ่นว่านะครับเขาจะมีวิธีแก้ไขบอ มีเบิดนะครับวิธีการแก้ไขนะครับแต่ว่า อ่าผมก็จะแก้ไขอยู่ อ่าช่วงที่ว่าเฮาปลูกมาแล้วนะครับ ผมจะบอกวิธีแก้ไข นะครับงามนะครับบ่เกินอาทิตย์สองอาทิตย์กะฟื้นก็งามขึ้นมาแน่นอนนะครับแต่ว่ามันก็เป็นการแก้ไขแค่ปัญหาเฉพาะหน้า นะครับมันบ่เป็นขั้นเริ่มต้นเริ่มแรกนะครับอ่าเอาคลิปนี้เดี๋ยวผมจะลงเป็นการอ่าบอกแนะนำวิธีการแก้ปัญหาเพราะว่าผมเคยปลูกมาผมก็ลองผิดลองถูกมาคือกันนะครับผมก็อ่าตะกี้บ่เคยเฮ็ดคือกันมาเฮ็ดนะครับผู้นั้นว่าดีผู้นี้ว่าอ่าบ่ดีผมก็ลองมาเบิดทุกอย่างนะครับศึกษาในหนังสือในตำราก็เอาเบิดซุแนวนะครับผมอ่า จนแฟนเพิ่นว่า อ่าไปเฮ็ดหนังสือขายซะเพิ่นว่านะครับอ่าอ่านอ่านทุกอย่างนะครับที่เพิ่นว่าดีนะครับเอ่อศึกษาทุกอย่างที่เกี่ยวกับพวกมันเพราะว่าผมอ่ามักในการเฮ็ดเกษตรนะครับคนหนึ่งเลยล่ะนะครับอ่าวิธีการแก้ไขมันบ่ยากครับพี่น้องนะครับการแก้ไขนะครับอ่าอยากให้มันงามนะครับแต่ว่าวิธีการแก้ไขนี่ก็คือ ต้องต้องใส่ปุ๋ยฉีดหรือว่าเราต้องเอาปุ๋ยเม็ดมาหยอดนะครับบางคนก็ว่าต้นทุนมันคือสูงแท้นะครับเอาแบบว่าเฮ็ดจังไดให้ให้ต้นทุนมันต่ำแน่เด้อแต่ว่าหังขอให้มันได้ผลผลิตนำแน่นะครับ อ่าก็ขอให้มันได้ผลผลิตอ่าในสมอ่าสมน้ำสมเนื้อต่อไร่นะครับอันนี้ผมก็บอกบ่ได้นะครับเพราะว่าแต่ว่าผมก็สิแนะนำวิธีการแก้ไขนะครับแต่ว่าการแก้ไขวิธีของผมเนี่ยคือว่าง่ายๆว่าใส่เป็นฮอร์โมนน้ำซะฉีดนะครับเป็นฮอร์โมนเป็นปุ๋ยน้ำซะฉีดซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่ามันสิกินได้เร็วมันก็เช็ดอ่าให้ปุ๋ยนี่นะครับฉีดเข้าไปในต้นมันนี่นะครับหากเขาฉีดใส่ใบนะครับมันจะสามารถกินได้เลยนะครับ อ่าเพราะว่ามันโดนใบโดนยอดนะครับ กะใส่ปุ๋ยเกล็ดคือเก่าแหละครับพี่น้อง ยี่สิบห้า ห้าห้านะครับบ่ว่าสิเป็นยี่ห้อใดก็สร้างดีเบิดนั่นแหละนะครับเอามาละลายน้ำฉีดแต่ว่าการที่ละลายน้ำฉีดก็คืออ่าน้ำยี่สิบลิตรเฮาใส่สองช้อนพูนๆนะครับเพราะว่า อ่าต้นไม้เฮามันบ่ใหญ่ต้นไม้เฮามันอยากหลังละสองเดือนสามเดือนแล้วยังบ่ทันได้เพียงอ่าแอวอยู่หัวตะเพียงหัวเข่าเพิ่นว่านะครับฉีดเข้าไปนะครับฉีดทุกเจ็ดวันนะครับพี่น้อง อ่ะฉีดทุกเจ็ดวันกระตุ้นให้เพิ่นลองเบิ่งว่าเพิ่นสิกินปุ๋ยบ่เพิ่นสิรับปุ๋ยบ่นะครับพี่น้องอ่าเพราะว่าในช่วงนี้คือว่า สองสาม เดือนแล้วมันอยากลั่งนะครับเอาปุ๋ยยี่สิบห้า ห้า ห้านะครับผสมน้ำยาเร่งรากเข้าไปน้ำเด้อนะครับเพราะว่ามันจะเฮ็ดให้อ่า การออกหากินหรือว่าเฮ็ดให้รากนี่แตกนะครับแตกหลายนะครับหากินปุ๋ยได้ดีกว่านะครับหรือว่าถ้าผู้ใดนะครับ อ่าพอมีทุนนะครับ เอาสูตรสิบแปด สี่ ห้าก็ได้นะครับสิบแปด สี่ ห้าก็ได้สอบละประมาณหกร้อยนี่แหละนะครับเอามาหยอดนะครับพี่น้องเอามาหยอดบำรุงให้ทางดินน้ำแน่นะครับอ่าก็ดีคือกันนะครับเอามาหยอดบำรุงให้ทางดิน ก่อนเฮาสิหยอดเฮาเหลียวเบิ่งก่อนว่าร่องมันเนี่ยเฮามีบ่มีหญ้าบ่นะครับอ่าถ้าสมมติว่ามีหญ้าอย่าฟ้าวไปหยอดเด้อพี่น้องเด้อนะครับให้กำจัดหญ้าก่อนนะครับกำจัดหญ้าบ่ว่าสิอ่าใส่ยาฆ่าหญ้าฉีดนะครับอ่า ต้องฉีดอ่าดูดซึมนะครับฉีดดูดซึมนะครับให้เพิ่นมีความชำนาญผู้มีความชำนาญไปฉีดจ้างเพิ่นไปฉีดให้นะครับอ่าเอาหญ้าได้แล้วนะครับเฮาก็จังมาเตรียมหยอดปุ๋ยนะครับหรือว่าก่อนเฮาสิฉีดนะครับฉีดยาฆ่าหญ้า เฮาลง ฉีดปุ๋ยทางน้ำก่อนนะครับฉีดปุ๋ยน้ำนะครับให้เพิ่นอาหารทางใบก่อนนะครับอ่ามันจะฟื้นได้เร็วนะครับมันจะฟื้นได้เร็วถ้าเฮาฉีดปุ๋ยนะครับถ้าเฮาฉีดปุ๋ยอ่ายี่ห้าห้าห้าเนี่ยครับผสมน้ำยาเร่งรากเข้าไป แล้วก็จังมาให้เพิ่นมาฉีดยาฆ่าหญ้านะครับแล้วเฮาสิได้ฮู้จักว่า อ่า มันเฮานี่ ถือกับปุ๋ยบ่นะครับ อ่าเวลาเฮาฉีดปุ๋ยเข้าไปแล้วนี่ยอดมันสิ ยอดนี่มันสิออกไวนะครับพี่น้องยอดสิออกไว นะครับมันสิแท่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเฮาเหลียวเบิ่งเฮาก็สิฮู้จักเลยนะครับว่ามันอ่าปุ๋ยเฮาฉีดลงไปเนี่ยมันได้ผลบ่นะครับวิธีการแก้ไขอันดับ อ่า อ่า เฮาปลูกแล้วนะครับเฮาปลูกแล้วนะครับว่ามันบ่งามนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะบอกวิธีขั้นตอนแรกๆนะครับปลูกจังได๋ก็งามนะครับแต่เฮ็ดคือผมเบาตั้งแต่แรกเลยนะครับอันนี้ก็คือแก้ปัญหาปลายเหตุแล้วนะครับเพราะว่าถ้าถึง สองสาม เดือนแล้วนะครับมันสิได้มันมันเริ่มออกหัวมีหัวแล้วแต่ว่า อ่ามันเพิ่นนี่เพิ่นว่ามันปลูกแล้วมันบ่งามนะครับก็บ่ได้เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าเพิ่นปลูกสายพันธุ์อีหยังนะครับพี่น้องอันนี้เพิ่นแค่คอมเมนต์เข้ามาถามว่าแก้ไขจังไดปลูกไปแล้วสามเดือนนะครับสามเดือนมันยังบ่งานอ่าบ่ทันได้งามอยู่นะครับเฮาสิแก้ไขลักษณะใดนะครับ แก้ไขคือผมว่าก่อนนะครับถ้าผู้ที่เขามาถามผมนะครับได้เบิ่งคลิปนี้ได้ฟังคลิปนี้ก็ อ่า เฮ็ดตามวิธีที่ผมบอกนี่แหละนะครับเพราะว่าผมก็ได้ตอบไปแล้วนะครับแต่ว่าถ้าอยากให้มันดีนะครับก็ ฟังไปแล้วแล้วก็เฮ็ด คือผมว่าเขาก่อนนะครับแล้วก็ขั้นตอนที่สองเดี๋ยวผมสิบอกว่าฉีดฮอร์โมนอีหยังนะครับเพื่อบำรุงนะครับเพื่อบำรุงต้นขึ้นมาอีกจังน้อยก่อนแล้วจังบำรุงอ่าให้มันลงหัวนะครับให้มันลงหัวเฮาบ่จำเป็นต้องเอาศู ศูนย์หกศูนย์ มาฉีดอย่างเดียวก็ได้นะครับ เพราะว่าปุ๋ยซุมือเนี่ยมันมีปุ๋ยสูตรสำเร็จนะครับ ปุ๋ยระเบิดหัวทางบริษัทนี่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาหลายนะครับ เอามาผสมฉีดเลยเพราะว่าเพิ่น เฮ็ดมาแล้วเพิ่นแต่งมาเรียบร้อยแล้ว แค่ใส่ ฉีด สองฝานะครับฝาหนึ่งสองฝาผสมน้ำยี่สิบลิตรก็ฉีดระเบิดหัวได้แล้วนะครับซุมือนี่ก็คือ บางบริษัทเพิ่นเฮ็ดแบบสำเร็จมานะครับ พี่น้อง หลายๆแนวคือกันนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายให้ กับเกษตรกรนะครับที่ จัดหาจัดซื้อมาใส่นะครับผม ก็ได้ผลดีคือกันนะครับบางยี่ห้อเอามาฉีดก็ซื้อๆนะครับ พี่น้องก็บ่อยากไปบอกให้เพิ่นดอกนะครับ หรือว่ามันบ่ถือให้ถือสวนเจ้าของก็บ่ฮู้จักนะครับแต่ว่านะครับ กะ ซุมือนี้ก็คือมันมันมันมีปุ๋ยแบบสำเร็จหลายๆแนวนะครับที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่าปุ๋ยสูตรนั่นสูตรนี้เฮ็ดจังใดนะครับ อันนี้นะครับการแก้ไขนะครับขั้นต้นนะครับ เอาปุ๋ยน้ำเฮาไปฉีดซะก่อนนะครับ ฉีดเบิ่งว่ามันเฮานี่มีปฏิกิริยาแบบใดนะครับ แต่ว่าเฮาต้องกำจัดหญ้าซะก่อนเด้นะครับ พี่น้อง กำจัดหญ้าให้ร่องมันเนี่ยมันแปลนซะก่อนนะครับ มันสิเป็นลักษณะนี้นะครับ เวลาเฮาไปฉีดมันก็ได้ผลนะครับ หัวมันเฮาบ่ต้องห่วงดอกนะครับ แต่ว่าเฮาก็ต้องบำรุงแบบ เพราะว่ามันสิปลายเหตุแล้วนะครับ มันมันสองสามเดือนแล้วนะครับเฮาแก้ไขลักษณะนี้แหละครับ พี่น้อง แต่ว่าถ้ามันปีหน้านะครับ ถอนออกแล้วนะครับ เขามาเบิ่งอีกในคลิปเดี๋ยวผมจะเฮ็ดคลิปให้ เบิ่งครับวิธีวิธีการเฮ็ดขั้นต้นขั้นแรกเลยนะครับ เฮาใส่เทียเดียวก็ได้นะครับ ปุ๋ยนะครับเฮาก็แค่มาฉีดฮอร์โมนเอาแค่เล็กๆน้อยๆนะครับซอยกระตุ้นซอยระเบิดหัวมันนะครับเพราะว่าเฮาบ่มีเวลาบางคนบ่มีเวลาครับ บางคนรับราชการเพิ่นก็อ่าเฮ็ดถิ่มไว้แล้วนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็เพิ่นก็จ้างคนมาเบิ่งให้ก็บ่มีเวลานะครับ บางคนก็มาเฮ็ดเป็นอาชีพเสริมนะครับ บางคนก็ไปเซาไว้เฮ็ดแล้วอ่าเฮ็ดถิ่มไว้แล้วก็บ่ได้มีเวลามาเบิ่งนะครับอ่าพูดถึงผู้ที่บ่มีเวลามาเบิ่งนะครับ ผมก็สิบอกสูตรบอกวิธีนะครับ ได้ผลแน่นอนนะครับอ่าไร่หนึ่งหาตันหกตันก็โอเคแล้วนะครับ ราคามันก็บวกในช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ สูงนะครับก็เฮ็ดให้ อ่า ผลผลิตเฮาได้ราคาได้ อ่า สูงขึ้นนะครับ ครับผมคลิปนี้นะครับผู้ใดฟังแล้วมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับอ่าบ่เข้าใจอีกหยังจะคอมเมนต์เข้ามาถามครับอ่าผมมีเวลาผมจะตอบทุกคำถามนะครับทุกคอมเมนต์นะครับอ่าติชมจังใดกะจัง คอมเมนต์เข้ามานะครับผมอ่าครับผมคลิปนี้ก็ขอโจยเพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ